ครับผมก็สวัสดีทุกท่านด้วยครับผมถ่ายนานไม่ได้ครับผมความจำเต็ม <laughs> ไม่รู้เป็นไร พยายามแก้ไขลบบางอย่างทิ้งนะก็ยังเต็มเต็มแล้วก็เต็ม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 ได้สั้นๆนะเอาเลย มาหาค่าน้ำมันรถไปทำงานพรุ่งนี้แหละเอาตรงๆกันเลยนะครับผมหากจะช่วยก็ขอบพระคุณมากๆครับผม อันนี้ก็เป็นดราก้อน บานนานหน่อยบานนานหน่อย ตัวนี้โครงสร้างสวย ไม้เหล่านี้เป็นไม้ที่กิ่งไม่ได้โตมากอะไร แต่ว่าเขาจะให้ความที่สวยในอนาคต อันนี้ ตอสวยนะลีลา ตัวนี้เป็นญี่ปุ่นตัวเก่าๆนะหวานๆนะสวยๆแล้วตัวนี้หวานหวาน เนี่ย อันนี้เป็นไม้อมตะ สมบูรณ์ดีไหม สมบูรณ์ดีไหม อันนี้ไม้มันได้ถมดินเห็นไหมผิวไม่ค่อยสวยตัวนี้ แต่ก็แข็งแรงดีอยู่นะ ไม่เอาหรอกตัวนี้ไม่ขายเอาออกไป เดี๋ยวไปหาต้นใหม่ก่อนครับผม มาเอาต้นนี้มาให้เลยนี่ ต้นนี้สมบูรณ์ อันนี้ผิวเหลืองเฉยๆนะ เนี่ยแดดเผาแต่ว่าแข็งแรง เนี่ยโครงสร้างสวยตัวนี้ไม่ต้องห่วง ไม่ต้องห่วงเลยต้นนี้สวยมาก อันนี้สมบูรณ์สวยมาก เพื่อไม่ให้เสียเวลานะ หากจะช่วยเหลือ ผมก็ ขายเลยชุดนี้4ต้น400รวมส่งนะชุดนี้4ต้น400รวมส่งครับผม ก็มาเท่านี้แหละครับผมเน็ตมันจะลงได้ไหมเนี่ย พอดีความจำเครื่องมันเต็มนะพยายามล้างพยายามทำอะไรแล้วก็ยังไม่หายเลย ชุดนี้นะครับผม ที่บ้าน วันสงกรานต์ก็ สวัสดีวันปีใหม่ไทยด้วยนะครับผมผมต้องไปทำงานพรุ่งนี้ก็ไม่มีเวลามาก เอาแค่นี้นะ <laughs> ครับผมก็สวัสดีครับ สวัสดีครับผม